สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะ ก่อนจะมาเรียนนะคะครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูออนอุมาขานคำพานะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าครูไก่นั่นเองนะคะเด็กๆวันนี้ครูไก่จะมาสอนเราในเรื่องมาตรากอกาพาเพลิน เด็กๆรู้ไหมมาตรากอกาคืออะไร ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเรามาดูกันก่อนว่า เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ หัวข้อใน วันนี้ หัวข้อแรกฉันคืออะไร เป็นคำทายนะคะว่าฉันคืออะไรครูจะมีรูปนะแล้วก็ให้เด็กๆทายมานะคะ หัวข้อที่สองรู้เรื่องกอกาอ่านี้เริ่มเข้าเนื้อหาแล้วว่ากอกาคืออะไรนะคะแม่กอกา อ่ะหัวข้อที่สามครูก็จะให้เด็กๆอ่านแล้วก็สะกดคำนะคะครูก็จะพาอ่านนะคะแล้วก็ให้เด็กๆฝึกอ่านไปด้วยนะคะหัวข้อที่สี่อ่ามีอ่านประโยคอ่านประโยคด้วยหัวข้อที่ห้าครูมีบทอาขยานแม่ไก่นะคะมาให้พวกเราฝึกอ่านไปพร้อมๆกันกับครูเลย อ่าหัวข้อที่หกนะคะครูก็จะมีแบบทดสอบให้เราทดสอบด้วยว่าวันนี้ที่เรียนกับครูไก่นั้นเด็กๆเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องมาตรากอกากันไหม อ่าทีนี้ เรามาเข้าสู่หัวข้อแรกกันเลยคำ ของครูที่ครูบอกไปนะคะ หัวข้อคือฉันคืออะไรใช่ไหมอ่ะเด็กๆดูรูปแรกรูปแรกนี่ตัวสีทองทองกำลังดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยมีหางมีปากมีหูเอ้ยมีครีบมีตามันคือตัวอะไรคะเด็กๆลองตอบในใจเสียงดังๆให้ครูอ่าได้ยินถึงตรงนี้หน่อย อ่าครูเฉลยแล้วนะหนึ่งสอง มันคือปลานะคะปลาสะกดก็คือปลออา ปลานะคะอ่าเรามาดูรูปที่สองอ่ารูปที่สองมีเข็ม เข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ปลุกตอนตื่นนอนเขาเรียกว่าอะไรคะ อ่าตอบหรือยังตอบในใจให้ครูได้ยิน อ่าเฉลยนะคะมันคือนาฬิกานะคะเด็กๆอ่าเราไปดูรูปต่อไปกันเลย อ่าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยม สูงเฉียดฟ้ามีก้อนเมฆ อ่าเด็กๆลองตอบมานะคะครูจะเฉลยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม มันคือภูเขานะคะ ต่อไปดูรูปต่อไปมีปีก สวยงาม สีเหลืองดำนะคะ อ่าตัวนี้สัตว์ตัวนี้จะไปตอมดอกไม้ มันคือตัวอะไรคะ เด็กๆเคยเห็นไหม ครูเฉลยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม มันคือผีเสื้อนะคะเด็กๆ โอเค เรียนจะสังเกตเห็นว่าคำว่าปลา นาฬิกา ภูเขา ผีเสื้อนะคะ มีลักษณะใดที่เหมือนกันคะ อ่า เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ อ่า เรามาเข้าหัวข้อเรื่องมาตรากอกากันดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับมาตรากอกานะคะ คือ คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระและวรรณยุกต์นะคะ แต่ว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ จะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวก็ได้นะคะ เช่น อ่า เรามาดูคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นกันก่อนนะคะ ดูคำแรกนะคะ คำแรกให้นักเรียนอ่านตามครูนะ คำว่าตะไคร่ ตะไคร่ กระเพาะ กระเพาะ ทะลุ ทะลุ เปราะ เปราะ ไพเราะ ไพเราะ ตำหนิ ตำหนิ ธุระ ธุระ อ่ะคำสุดท้าย ร่ำไร ร่ำไร อันนี้คือสระที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ พยัญชนะที่ ผสมด้วยสระเสียงสั้น แต่มันไม่มีตัวสะกดนะ เด็กๆสังเกตดูทุกคำที่ครูพาอ่านมา ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ต่อไป เรามาดูคำในมาตราแม่กอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ มาดูคำแรกนะ คำว่าปลาทู อ่านตามครูด้วยนะลูก ปลาทู เสื้อผ้า เสื้อผ้า ท่าที ท่าที มือถือ มือถือ อารี อารี คู่หู คู่หู ชาบู ชาบู อาสา อาสา อ่า อันนี้คือคำในมาตรากอกาที่พยัญชนะผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ทุกคำเลย เด็กๆอ่านตามครูอยู่เนาะ โอเค ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันเลยค่ะ ก็จะมีคำที่เราเห็นสามคำนี้เป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและก็เสียงยาวนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่า เรามาดูคำแรก คำว่า กะเพรา สะกดว่ากออะกะ พอรอเอาเพรา อ่านว่า กะเพรานะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะ กะเพรา สะกดว่า กออะกะ พอรอเอา เพรา อ่านว่ากะเพรา คำที่สอง เรือใบ สะกดว่า รอเอือเรือ บอไอใบ อ่านว่า เรือใบนะคะ อ่ะ คำที่สาม คำว่าประตู สะกดว่า ปรอะประ ตออูตู อ่านว่า ประตูค่ะ อ่า เรามาฝึกต่อ อีกสามคำ คำว่า มะลิ สะกดว่า มออะมะ ลออิลิ อ่านว่า มะลิ บูชา สะกดว่า บออูบู ชออาชา อ่านว่า บูชา คำสุดท้ายนะคะ โซเซ สะกดว่า ซอโอโซ ซอเอเซ อ่านว่า โซเซ โอเค เด็กๆพออ่านได้ไหมคะ กลับไปอ่าน ฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไป ค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันประโยคแรก อ่านตามครูนะคะ แล้วก็ทวนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ประโยคแรก คุณแม่ผัดไข่ใส่กะหล่ำปี อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณแม่ผัดไข่ใส่กะหล่ำปี ค่ะ ประโยคที่สอง ชะนีอาศัยอยู่ในป่า อีกรอบนึงนะคะ ชะนีอาศัยอยู่ในป่า ประโยคที่สามนะคะ นักเรียนต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อีกรอบนะคะ นักเรียนต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่ะประโยคสุดท้าย ตาเก็บดอกมะลิไปไหว้พระ ตาเก็บดอกมะลิไปไหว้พระ โอเค เมื่อเด็กๆฝึกอ่านประโยคเสร็จแล้ว อ่ะทีนี้เด็กๆลองสังเกตดู ว่าทำไมในประโยคเขาถึงเน้น เขาถึงใช้สีในประโยคไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูคำที่เขาเน้นสีส้มไว้นะคะ เรามาสังเกตคำกัน อ่ะประโยคแรก คุณแม่ผัดไข่ใส่กะหล่ำปี เขาเน้นสีส้มในคำว่าไข่ใส่กะหล่ำปี อ่ะเพราะอะไร เพราะว่าเป็นคำแม่กอกานั่นเองนะคะ คำในแม่กอกาคืออะไรครูบอกไปแล้ว คือคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมลูก พยัญชนะจะผสมกับสระเสียงสั้นหรือว่าเสียงยาวก็ได้อ่ะทีนี้มาดูประโยคที่สอง ประโยคที่สองเขาเน้นคำว่าชะนี อา แล้วก็อยู่ในป่า อ่า เห็นไหมทุกคำไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ประโยคที่สาม ประโยคที่สามเขาเน้นคำว่าอะไร หาไปพร้อมๆกันเลยนะคะคำว่ารู้ คำว่าเอื้อเฟื้อ แล้วก็เผื่อแผ่ใช่ไหมคะ อ่า ประโยคสุดท้ายเขาเน้นคำว่า ตา มะลิ ไปไหว้พระ โอเค พอเข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไป เรามาอ่านบทอาขยานแม่ไก่กันดีกว่า อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นคำในแม่กอกาไม่ยากนะลูก เพราะว่ามันไม่มีตัวสะกดเลย สังเกตดูนะ คำที่อยู่ในบทอาขยานนี้ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี อันนี้คือบทอาขยานแม่ไก่นะคะ เป็นฉบับประถมกกาของหอสมุดแห่งชาติเลยนะลูก เด็กๆลองทวนซ้ำบทอาขยานนี้อีกรอบได้นะคะ อ่า สุดท้ายแล้วบทสรุปก็คือ ครูจะสรุปให้นะ คำในในมาตรากอกา เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลย ซึ่งมีทั้งคำที่ผสมด้วยอะไรครูพูดตลอดสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียง ยาวนะคะ การเขียนสะกดคำและรู้ความหมายของคำอย่างถูกต้องสามารถนำไปสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเด็กๆ โอเค ต่อไปเป็นการทำแบบทดสอบ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย แบบทดสอบมาตรากอกานะคะ ครูจะมี ข้อคำถาม แล้วก็ให้เด็กๆเลือกมาว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นลักษณะของคำในมาตรากอกา ดูช้อยเขามีช้อยกอขอคอนะคะ เด็กๆ ดูกอไก่นะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด ขอไข่ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอาเท่านั้น คอควาย เป็นคำที่ออกเสียงยาวเท่านั้น อ่ะ ครูให้เวลาเด็กๆ ห้า วินาทีในการตอบ เลือกไว้ในใจนะคะว่าอันไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ดูครูเฉลยนะ ตรงกับที่เราเลือกไว้หรือเปล่า อ่า คำตอบก็คือกอไก่นะคะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลย ง่ายไหม อ่า เราไปดูข้อที่สองกัน ข้อสอง ข้อใดต่อไปนี้มีคำมาตรากอกา ง่ายมาก อ่า ดูกอไก่นะคะ คำว่ากิน ขอไข่คำว่า วาง คอควายคำว่า บัว อ่า สามข้อนี้ข้อไหนคือคำในมาตรากอกา ครูบอกไปแล้ว คือคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมลูก คำไหนนะ อ่ะ ครูใบ้ให้ก็ได้ ข้อแรก มีตัวสะกด คือ นอหนู กออิ นอ กิน ขอไข่ มีตัวสะกดคือ งอ งู วออางอ วาง คอควาย อ่าอันนี้มีตัวสะกดไหม บออัว บัว ไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะว่าสระอัวเป็นสระเสียงยาวนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ เฉลยเลยนะคือคอควายโอเคไปต่อข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อใดไม่ใช่คำในมาตรากอกาอ่ะเมื่อกี้คือคำในมาตรากอกาไปแล้วทีนี้ข้อนี้คือคำไหนที่ไม่ใช่นะลูก อ่ะดูคำแรกกอไก่คำว่าตะกร้า ขอไข่คำว่ามะขาม คอควายคำว่าทะเล อันไหนคือไม่ใช่คำในมาตรากอกา อ่าลองดูซิ กอไก่ตออะตะกอรออากรากราไม่โทกาอันนี้มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีนะคะอ่ะดูขอไข่ มออะมะขออามอขามนี่คำว่าขามคือมีตัวสะกดคือมอม้าสะกดคำว่าขามใช่ไหมคะ อ่าดูคอควายคำว่าทะเลทออะทะลอเอเล อ่าไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ขอไข่ คำว่ามะขามนะคะ ต่อไปข้อสี่ อ่าภาพใดเป็นคำในมาตรากอกา อ่าเมื่อกี้ครูทายไปแล้วกอไก่คือรูปอะไรลูก ผีเสื้อ ขอไข่คือรูปนกคอควายคือรูปบ้าน อ่าสามรูปนี้เมื่อกี้ครูทายรูปไหนไปมันมีรูปไหน เฉลยเลยนะ อ่าคือรูปกอไก่รูปผีเสื้อนั่นเองนะคะเพราะคำว่าผีเสื้อไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปข้อห้า ค่ะต่อไปข้อที่ห้านะคะโจทย์ก็คือข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตราเดียวกันกับคำว่าประตู คำว่าประตูคือคำในมาตราแม่กอกานะคะที่ไม่มีตัวสะกดเนาะเรามาดูช้อยกอไก่กอไก่คำว่าหน้าต่าง ขอไข่คำว่าเก้าอี้ คอควายคำว่าหลอดไฟ อ่า เราสังเกตดูนะคะกอไก่จะมีตัวสะกดคือคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าต่างใช่ไหม อ่าลองสะกดดูนะตออางอต่างต่างไม่เอกต่างเห็นไหมคะมันสะกดด้วยงองูใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำนี้คือไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาแล้วตัดช้อยนี้ออกไป อ่าต่อไปขอไข่คำว่าเก้าอี้อ่าสะกดพร้อมกันกอเอาเก้าเก้าไม่โทเก้าออี อี อีไม่โท อี อันนี้มีตัวสะกดไหมคะ สองคำนี้เก้ากับอี้ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมอ่าเข้าข่ายแล้วนะเข้าข่ายเป็นมาตรากอกาและเรามาดูช้อยคอควายกันก่อนคอควายคำว่าหลอดไฟอ่าลองสะกดด้วยกันหอรออดอหลอดฟอไอไฟ อันนี้มีตัวสะกดคำว่าอะไรคะ คำว่าหลอดใช่ไหมลองสะกดหอรออดอหลอดตัวสะกดก็คือดอเด็กนะคะคำว่าหลอดเพราะฉะนั้นคำว่าหลอดก็ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตรากอกาอ่าเรามาดูเฉลยกันข้อนี้เฉลยคือขอไข่คำว่าเก้าอี้นะคะเป็นมาตราเดียวกันกับคำว่าประตู โอเค สุดท้ายนะคะครูไก่จะมาสรุปให้พวกเราก็คือมาตรากอกาครูพูดไปแล้วทั้งคลิปคือคืออะไรคะคือคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระและวรรณยุกต์นะคะไม่มีตัวสะกดเลย จะเป็นสระเสียงสั้นหรือว่าสระเสียงยาวก็ได้ถ้าเราเห็นคำไหนในภาษาไทยที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แสดงว่าคำนั้นเป็นคำในมาตราอะไรคะมาตรากอกานั่นเองนะคะเด็กๆโอเคสุดท้ายนี้นะคะครูไก่ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่มาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะเรื่องมาตรากอกาพาเพลินกับครูไก่ในวันนี้ครูไก่นะคะก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะขอให้เด็กๆปลอดภัยทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ